สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวย kik Beauty Shop ค่ะ วันนี้ลูกค้ามายืดเคราตินนะคะ ผมลูกค้านะคะบานเป็นตูดเป็ดเลยนะคะทำการยืดเคราตินค่ะ ก่อนที่เราจะรีดนะคะ ลูกค้าท่านนี้ขอตัดผมสั้นแล้วก็ทำสีนะคะ เพื่อเปลี่ยนลุคนะคะ ใช้เครื่องรีดผมไทเมจิกไทเทเนียมนะคะ รีดหักข้อมือที่ปลายผมเล็กน้อยนะคะ เคสนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่สูตรแข็งแรงนะคะ ทำการรีดโคนให้ตรงนะคะ แล้วก็รีดที่ปลายผมหักข้อมือให้มันเป็นทรงงุ้มๆเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็มาลงน้ำยาโกกเลยค่ะ ลงน้ำยาโกกครีมของเชฟวี่นะคะ การทำแบบนี้นะคะจะทำให้ปลายผมนะคะงอเข้าเล็กน้อยนะคะ จะไม่เกิดลอนนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ตัดผมสั้นนะคะแล้วเซ็ตทรงยากไม่อยากไดร์ไม่อยากรีดเพิ่มนะคะ สามารถยืดเก็บวอลลุ่มปลายได้เลยค่ะ หรือคนไหนที่ตัดบ๊อบทุยมานะคะ แล้วอยากให้ล็อกทรงนะคะ สามารถยืดแบบนี้ได้เลยค่ะ การยืดผมของที่ร้านนะคะมีหลายแบบนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ จากนั้นก็สระผมนะคะสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวกและบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวกจากนั้นก็เป่าผมให้แห้งสนิทเลยค่ะ ขั้นตอนการเป่านะคะ ก็เป่ากระจายให้แห้งเลยค่ะ เป่าธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องหมุนมือใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เป่าจนกว่าผมจะแห้งเลยค่ะ หลังจากทำเคมีที่ร้านนะคะ สามารถสระผมได้ทันทีหลังทำมัดได้ติดกิฟได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากยืดผมอยากดัดผมวอลลุ่มแบบนี้ก็ทักมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ เป่าแห้งแล้วก็จะได้แบบนี้เลย ไม่มีการรีดหรือไดม้วนเพิ่มนะคะ